ครับ เช้านี้ก็ จะมาลด ลดพริกข้างๆบ้าน เพราะว่าพริกข้างๆบ้านที่ปลูกไว้ก็ รู้สึกว่าตอนนี้ น้ำไม่ค่อยมีฝนก็ ลำบากเพราะว่า น้ำก็เริ่มจะลดน้อย น้ำไม่ค่อยเต็มที่ครับ ก็เอาเป็นว่าต้องช่วยน้ำบ่อ ดึงน้ำบ่อขึ้นมาช่วยรด เพราะว่าน้ำบ่อที่เจาะไว้นี่มันจะทำให้ผักที่เรารดนี้ มันอุดมสมบูรณ์มันเป็นปกติดีครับคือเป็นน้ำบ่อแท้ๆ น้ำบ่อที่เรา ใช้ประจำก็ จะเป็นบ่อบาดาลครับ เอาละครับดูเลยครับดูวิธีการลดครับ ทำแบบบ้านๆครับ ครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ดูวิธีการ เอาสายมา ครับ สายมาแล้วก็จะได้เปิดสาย นะครับ ดูตามตามนี้นะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเพราะว่า ผักที่สวนที่ปลูกไว้ก็ พอจะ ได้เม็ดได้หน่วย เต็มที่บ้างนิดหน่อยครับ เอาละครับดูไปพร้อมๆกันเลยครับวิธีการ อ่ะเดี๋ยวเปิดสายยางเปิดน้ำก่อน ครับ อ่ะ อ่าใช้น้ำ ครับ เครื่องทำงานและดัง ครับ ต้องจับยาวๆเอาละครับแค่นี้พอก่อนนะครับ ครับ โอ้แรงมากครับ แรงมาก ครับ ตามนี้นะครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆก็ให้มันซึมอยู่ด้านล่าง ข้างบนนิดหน่อยพอแล้วก็ให้น้ำไหลซึมอยู่ข้างล่างพอ เพราะว่าข้างบนก็นิดหน่อยหมายถึงว่า ล้าง ล้างดอก ครับ พอล้างดอกเสร็จแล้วก็ ให้น้ำที่อยู่ ข้างล่างมันชุ่มอยู่ตลอดครับ เอาละครับเพื่อนๆเป็นอันว่า คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ นิดหน่อยคือ ผัก ปลูกพริกปลูกผักที่สวนแล้วก็ใส่น้ำเพิ่มเติมน้ำ ให้มันชุ่มฉ่ำ ครับ